ครับแล้วก็วันนี้น่าจะวันที่สี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ <laughs> นึกไม่ออกเหนื่อย ก็คงจะเป็นเครื่องยืนยันนะครับว่า เราทำงานกันจริงๆจังๆนะครับ ออเดอร์แต่ละวันก็ประมาณนี้นะครับบางวันก็มากกว่าบางวันก็น้อยกว่าอันนี้รอบเช้าอย่างเดียวนะครับส่วนหลังจากแปดโมงของวันนี้ยังไม่ได้แพ็คอันนี้รอบเมื่อคืนนี้ครับแพ็คเมื่อคืนแพ็คของกล่องเมื่อคืนนี้ ครับก็ประมาณนี้นะครับเออ เดี๋ยวรอขนส่งมา จัดส่งครับผมเลือกใช้ Best Express กับกับกับคือเอ่อกับ Flash นะครับเพราะว่า สองบริษัทนี้มันไม่มีวันหยุดเมื่อก่อนใช้ ดี เอช แอล ด้วยแต่ ดี เอช แอล มีทำงานมีวันหยุด ก็เลยเลิกไปครับเพราะว่าการค้าการขายมันไม่มีวันหยุดเพราะฉะนั้นถ้าขนส่งมีวันหยุดก็ต้องเลิกค้าเลิกค้าเลิกขายกันไปอันไหนก็ได้ครับ ที่มันไม่มีวันหยุดครับของสำคัญก็แฟลชของที่มาไม่รีบไม่ร้อนก็ Best Express ของเล็กๆน้อยๆกับ Best Express แล้วแต่อันไหนมันจะมาครับบอกไม่ได้ อันไหนมาก่อนก็ได้ก่อน <laughs> แต่ยกเว้นเวลาเราใช้พวกอ่า ซี โอ ดี ซี โอ ดี นี่จะใช้แฟลชครับเพราะผมทำ ซี โอ ดี ไว้กับแฟลชมันจะง่ายกว่า Best Express ไม่ได้ทำครับก็อ่ะอันนี้เอาไปครับอันนี้ครอบจักรวาลหนึ่งกิโล แต่ส่วนใหญ่จะเป็นสมุนไพรบอกเลยนะครับแต่ไอ้กล่องใหญ่ๆนั่นก็ก็เป็น กล่องเลี้ยงผึ้งครับส่วนใหญ่ก็อันนี้หน่อกล้วยครับอันนั้นส่วนใหญ่นั้นที่เหลือๆก็จะเป็นสมุนไพรเป็นฟีโรโมนเป็นไขล่อผึ้ง ถ้ากล่องประมาณอย่างเงี้ยก็จะเป็นพวกสมุนไพรแน่นอนครับกล่องใหญ่ๆอย่างเงี้ยแต่ถ้ากล่องเล็กๆอย่างนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกฟีโรโมนพวกไข่ล่อผึ้งอะไรพวกนี้ครับที่มันชิ้นเล็กๆครับ วันนึงเราก็จะได้ประมาณนี้ครับอันนี้เมื่อคืนนี้นะครับออเดอร์นี้มาเมื่อคืนทั้งหมดส่วนหลังจากแปดโมงเช้าของวันนี้ยังไม่ได้แพ็คครับมันจะมีกล่องเลี้ยงผึ้งอีกสองกล่องแล้วต่ออะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลัง เพราะว่า เรานัดรถเข้ามารับและมันก็ต้องเตรียมสินค้ารอบรอบเช้าให้เสร็จ ส่วนรอบต่อไปที่มาแปดโมงสามารถนัดรถเข้ามาพรุ่งนี้ได้แต่ถ้าทันวันนี้ก็ส่งวันนี้ นะฮะก็เข้าใจกันนะครับว่าเราซื้อขายกันจริงๆส่งกันจริงๆ ครับประสบการณ์ของเราก็ประมาณนี้กับสินค้าเกษตรนะครับสินค้าเกษตรขายได้ครับแต่ต้องแปรรูปครับแปรรูปแล้วป้อนในถึงปากคนกินนะฮะ สนใจจะร่ำเรียนศึกษายังไงก็ติดต่อกันมาได้เรามีคอร์สสอนนะครับอย่าบอกว่าแพงครับเพราะว่าเราก็ต้องเสียสละเวลาของการทำงานของเราไปสอนคุณครับสอนลูกศิษย์หนึ่งคนก็คือสร้างคู่แข่งขึ้นมาหนึ่งคนครับผมเพราะฉะนั้น การสร้างคู่แข่งก็ไม่ได้รับกันทุกเดือนนะครับเอาเป็นว่าอันไหนพอว่างๆก็จะรับสักคนนึงเพราะว่าเราไม่ได้สอนรวมทีละห้าคนสิบคนไม่ใช่อย่างนั้นนะครับสอนแล้วต้องเป็นสอนแล้วต้องขายได้ก็ติดต่อกันมาดูค่าสอนก็ไม่ต้องห่วงครับหลักหมื่น หมื่นกึ่งๆเลยครับเพราะว่าแต่ จนเป็นนะครับ ครบวงจรครับแต่ถ้าจะมากินมานอนมาฝึกงานก็ บอกได้เลยครับสามหมื่น มากินมานอนอยู่ที่นี่เลยครับ ฝึกงานแล้วก็ขายสินค้าของคุณให้ได้จากที่นี่ ครับเมื่อกลับไปสามารถขายต่อได้เลย เพราะเราไม่ได้สอนขาย เราสอนทำเว็บ สอนทำบล็อก สอนตัดต่อสอนวิดีโอ สอนการพูดการจาการแปรรูปสินค้าการนำเข้าสินค้าเราสอนหมดครบวงจร คือเรียนที่นี่แบบมันจะครบวงจรครับ มันไม่ใช่ว่าสอนแค่กระจิกเดียวแล้วก็ไปฝึกกันเอาเองมันไม่ใช่ ครบวงจรครับตั้งแต่การถ่ายภาพการตัดแต่งการแต่งภาพ การสร้างเว็บการสร้างบล็อก การสร้างทุกชนิดเพจทุกชนิดการยิง ad การนำเข้าจากอาลีบาบาอเมซอนคือมันอยู่ในหลักสูตรนั้นทั้งหมด เพราะฉะนั้น สามหมื่น บาทกับ สามสิบ วันที่คุณมากินมานอนอยู่นี่คุ้มครับ พอกลับไปปุ๊บคุณทำงานได้โอเคครับใครจะบอกว่าแพงก็ผ่าน เพราะว่าผมก็เสียเวลาสอนคุณเหมือนกันรายได้ผมขนาดนี้ ถ้าผมเสียเวลาสอน แล้วไม่คุ้ม ผมก็ไม่สอนนะครับเนาะโอเคครับ สวัสดีครับ